สวัสดีครับเชียร์ DIY เชียร์ Reveiw วันนี้จะสอนทำกระถางสี่เหลี่ยมคางหมูทูโทนด้วยแม่พิมพ์ซิลิโคนนะครับ ไปดูอุปกรณ์กันเลยนะครับแม่พิมพ์ซิลิโคนรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ สีฝุ่นนะครับวันนี้ใช้สีแดงอิฐนะครับผม ภาชนะถังผสมปูนซีเมนต์น้ำมันพืชนะครับ เศษผ้านะครับ และก็น้ำเปล่า สำหรับผสมปูน ขาดไม่ได้ครับปูนซีเมนต์แบบสีขาวนะครับที่จะทำวันนี้นะครับเอาพร้อมแล้วลุยกันเลย เริ่มด้วยนะครับทาแม่พิมพ์ซิลิโคนของเรานะครับด้วยน้ำมันพืชนะครับ ทาด้านในนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและก็ จะช่วยให้แกะง่ายขึ้นนะครับ โอเคได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เทปูนซีเมนต์สีขาวนะครับใส่ภาชนะถังผสมปูนนะครับ หลังจากนั้น เติมน้ำเปล่านะครับผสมกับปูนซีเมนต์นะครับแบบพอเหลวพอเหลวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับผมจะใช้วิธีกะกะนะครับค่อยๆหยอดทีละนิดทีละนิดนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ใช้ช้อนคนเรื่อยๆพร้อมกับค่อยๆเติมนะครับ เติมเพื่อที่จะให้มันได้ระดับหนึ่งแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำอีกสักนิด รอบนี้น่าจะโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับ ปูนของเราก็น่าจะได้ที่กันแล้ว ลุยต่อกันเลยนะครับ หลังจากปูนได้ที่แล้วครับแล้วก็เติมสีฝุ่นแดงอีกนะครับลงไปผสมกับปูนที่เราผสมได้ที่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับชอบสีขนาดไหนนะครับ ผสมปูน กับสีนะครับแบบพอหยาบๆนะครับเพื่อจะ ให้มัน ได้ความต่างของสี นะครับเป็นสีทูโทนนะครับ โอเคได้ที่แล้วนะครับผมจะเอาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ตักปูนที่ผสมแล้วนะครับมาเทใส่แม่พิมพ์นะครับ ระหว่างนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็กระแทกไปเรื่อยนะครับกระแทกแม่พิมพ์ของเราเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเต็มแม่พิมพ์นะครับ โอเค หลังจากเต็มแล้วนะครับ โอเคได้ที่แล้วเราก็จะนำไปผึ่งแดดนะครับประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถแกะแม่พิมพ์ แกะกระถางออกจากแม่พิมพ์ได้นะครับก็จะได้กระถางตามรูปเลยนะครับ จะออกสีแนวทูโทนนะครับถ้าเราใส่สีน้อยกว่านี้ก็จะ เข้มน้อยกว่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผม ทางช่องเราจะอัดคลิปทุกอาทิตย์นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้านะครับ